อ้าวคดีมันอาจจะพลิกก็ได้นะครับมีรายงานล่าสุดบอกว่าประธานเอ็มบัปเป้เนี่ยสอที่จะต่อสัญญาใหม่กับเปแอสเชออกไปหากว่าไม่ได้ย้ายไปที่เรอัลมาดริดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับมาตามข่าวสารกันหน่อย อันนี้นักข่าวคนดังคนสเปนครับอย่างโจเซฟเปเดโรนะครับบอกเลยว่าเคลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าของปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยเหมือนจะส่อแววต่อสัญญากับเปแอสเชออกไปใหม่ครับหากว่าไม่สามารถย้ายไปที่เรอัลมาดริดได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับรายงานล่าสุดบอกว่าหากในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เนี่ยเรอัลมาดริดครับไม่สามารถพาตัวเอ็มบัปเป้ไปล่าตาข่ายในถิ่นซานติอาโกเบอร์เนเบลได้เอ็มบัปเป้มีสิทธิ์ที่จะลงนามขยายสัญญาใหม่กับเปแอสเชออกไปอีกนะครับโอ้โห คือทางเปแอสเชชัดเจนอยู่แล้วครับไม่ต้องการลดค่าตัวสองร้อยล้านยูโรลงมาขณะที่เรอัลมาดริดเองก็ไม่ต้องการจ่ายเงินจำนวนนี้เพราะว่ามันแพงเกินไปดังนั้นแม่ของเอ็มบัปเป้เลยอยากให้ลูกชายได้รับโบนัสความภักดีจำนวนหกสิบล้านยูโรตอบแทนนะครับแน่นอนหากว่าเอ็มบัปเป้เลือกต่อสัญญาใหม่ออกไปเนี่ยหลายต่อหลายฝ่ายก็พยายามรอดูว่าจะมีข้อตกลงในการยอมปล่อยตัวเอ็มบัปเป้ให้ย้ายทีมไปที่สเปนในช่วงซัมเมอร์หน้าหรือเปล่านะครับโอ้โหต้องมาตามว่าอนาคตของประธานเอ็มบัปเป้จะเป็นยังไงต่อไปถ้าหากว่าไม่ได้ไปที่ราชันชุดขาวในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เขาสอแววที่จะต่อสัญญาใหม่กับเปแอสเชออกไปโอ้โหไม่รู้ว่ามันจะนานขนาดไหนนะครับ ดีลนี้มันจะกลายเป็นดีลที่ยืดเยื้อหรือเปล่าสำหรับสตาร์ดังของเปแอสเชโอ้โหคนใหญ่คนโตของเปแอสเชเลยก็ได้สำหรับประธานเอ็มบัปเป้นะครับ